อยู่แสดงรหัสนี่อยู่ข้างลำตัว ข้างลำตัวนะครับ เอาเอาวิทยากรจะอยู่นะถูกต้องนี่ช่วยเพื่อนเนี่ยเพื่อนดูเพื่อนนะนะพี่อยู่น้อง กล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ เอามาลงครับนี่คือคำปฏิญาณของเรานะครับ กฎลูกเสือมีสิบข้อนะครับคิดผมคิดว่าท่านคงจำได้ไม่ต้องทบทวน เชิญนั่งครับเชิญนั่งขอบคุณมากนะครับก็หลังจากนี้ก็ เราก็ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ตักมานั่งกินกันพร้อมกับท่านประธานท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้ว ขณะที่เรารับประทานอาหารอยู่นั้น นะครับก็ยังมาอีกคณะหนึ่ง <laughs> เออ เออ เห็นของชัยบุรี